สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ lifestyle อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลย ก็เลยออกมา พ่อใหญ่ก็เลยชวนออกมานอกเมือง บรรยากาศดีมากเลยนะคะพี่น้อง บรรยากาศดีดีวันนี้เราก็เลยออกมา ต่างมันท่าอะไรมันห่อนคักเพิ่นก็เลยชวนออกมา ดำของมาเนาะบริยา
Ja, ja visst.
ใบกระเทียมป่าเริ่มออกแล้วนะคะ เราจะ มีเสียงไอก็ขอโทษขออภัยได้หลายเลยค่ะพี่น้องกินอันน้ำตกเฮ็ดน้ำตกหมูเมื่อวานใส่บักนาว ไออีกนะคะ เพราะว่ากระเพาะบ่รับบักนาวแล้วเพราะของส้มของเปรี้ยว รับชมบรรยากาศ สวยๆงามๆเพราะ
Fint va?
โฟแกนอ๋อฟิน เนี่ยบลูโมครับ
Ja. Nunneört.
นนอด
Mm.
นนอด นะดอกไม้ สวยงาม
Tror jag. Nej, det är det inte alls det.
อินเตอร์ เน็ต
Det är jag som har fel.
<laughs> พ่อใหญ่บอกซื้อ ผิด
Det där är ju någon sorts... Det är någon släkting till gullvivan.
อ๋อ ใช่ออกโซโอ้ดอกไม้กำลังขึ้นนะคะ ดอกไม้กำลังขึ้น
Blåser det från havet.
อ๋อ
Sjöbris.
อ๋อ
Det blir alltid kallare. <laughs>
ลมนายกเวนตาลิต ลมนะคะ ลมหนาวแน่เพราะว่า อยู่ไกลแม่น้ำลมเอาไอน้ำขึ้นมา มันก็เลยจะเป็นน้ำหนาวนี่ แต่บรรยากาศ ธรรมชาติ
Mysigt.
อืม
Kul att möta våren så här.
อืม
Spännande.
อ๋อ det är mycket vatten. น้ำไหล รอลุ้นว่าจะมีเห็ดไหม ป้าลูกโสใหญ่ โอ้ ทุ่ง
Mm, en riktig kätting.
ลูกโซ
Från fartyg. Inte en orm, ingenting.
ไหน
Tråkigt.
พยาบาลคือว่ามีงูวะนะ
Vi filmar.
Tänker du få kall på dem?
Här borde det vara en jävla massa orm.
<laughs>
Va? Eller hur?
บ่ได้เด้เพิ่นนะหาเจ้า เบิ่งหมองงูเด้เพิ่น Titta du. De fixar
Liten altan, ja.
mitt. Mm. Mm. Ja.
Mm.
Här kommer den.
Ja, de har bikuporna där uppe ser du.
Mm.
Hej då.
Det börjar bli grönt. En liten duva som pickar någonting.
มาเดินด้วยกันนะคะ บรรยากาศดีดี
Här har de planterat ut bland annat björk. Det är ek också, eller om det är bok.
บรันดา
Ja. Lövträ för att suga upp vattnet. Istället för att dika ut, alltså att man gräver och fixar, så gör man så här. Då blir det bra. Då blir det balans i naturen. Då behåller man fukten, men man gör att det går att ha som betesmark också.
พ่อใหญ่ว่าปลูกต้นไม้สลับกันแบบนี้ดีนะคะ ดีสำหรับ พื้นที่น้ำดินน้ำเพราะว่า ไม้บางไม้ลำสีขาวๆน่ะ เพิ่นสิเป็นไม้เป็นต้นไม้ที่ดูดน้ำมากที่สุด นะคะ เพิ่นก็ปลูกสลับกัน ต้นอันขาวๆน่ะ ที่ต้นอันซากาหญ้าซากาเกิด แต่ว่าก็บ่ได้เกิดจะเกิดอยู่ทุกต้น เป็นต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ที่ต้นเฮ็ดหญ้าซากาเกิด แต่ว่า สองต้นนี้ไม่มี เป็นฟืนดีมากๆเลยนะคะนี่ราคาแพงด้วย เป็นดูดน้ำ กินน้ำหลาย วันนี้พา พี่น้องออกมาเดิน เสียงนก
Låter som en rovdjur.
สถานที่ตรงนี้ผู้คนเพิ่นสิมา เบิ่งนก มาส่องเบิ่งนกกันนะคะพี่น้อง ลม ลมเอ้ยลม Blåser blåser eller lom heter Thailand นะ
Fin grön färg på de första späda som kommer.
ติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สาวสกลไปเยี่ยมซาเด้อค่ะเด้อ ไม่สบายเพิ่งหายนะคะ ติดโคกันทั้งบ้านเลยนะคะ เขาไม่ได้ตรวจดอกแต่ว่าเขาคิดว่าเขาติดอยู่แล้วนะคะ เป็นพร้อมกันเบิดบ้านเลย นะคะ ก็เลย ปีนี้แย่มากตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทย ติดไข้มาจากเมืองไทย เนี่ยค่ะพี่น้อง เริ่มขึ้นแล้ว กระเทียมป่าเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ในป่าก็มีเสียง Älskling.
Mm.
Jag tror hon ska plocka lammströ.
Ja.
Jag ser henne ta med påse. De som bor på den
Ja.
sidan.
Tjenare. Hej.
เฮ้เจอผู้บ่าวมาเดินป่า ผู้คนออกมาย่างหลายนะคะ บรรยากาศดีเริ่มดีแล้ว ผู้บ่าวอ้วน ผู้บ่าวอ้วน ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยายสิเบิ่งเห็ด Jag tror de inte kom nu.
Nej, jag tror inte heller, men man måste ju kolla.
ก็สิเบิ่งเห็ด ยังบ่ออกดอกแต่ว่าเพิ่นน่าสิไปสำรวจ สิมีเห็ดชนิดหนึ่งที่ ขึ้นมาก่อนแต่ว่ากินบ่ได้นะคะ แต่กินบ่ได้ดอก แต่แถวสตอกโฮล์มบ่มีสิมีอยู่เขต ทางเหนือ ทางใต้ ทางภาคเหนือภาคใต้เพิ่นสิมีแต่ว่าสตอกโฮมนี่มีแต่ชนิดกินบ่ได้ พุ่นน่ะกระเทียมป่า พี่เจ๊มาเก็บกระเทียมป่ากับหนูเด้อ ปีนี้คงไม่ได้เก็บ เยอะนะคะ เพราะว่ากิน สาวสกลกินบ่ได้มันรสจัดโพด มันรสเผ็ดรสจัดแล้วสาวสกลกินละไอ แพ้นะคะ แพ้ก็เลยสิบ่เก็บคักปีนี้ใบมันแต่ดอกนี่อาจสิเก็บให้พ่อใหญ่อาจสิเอาเก็บไปดอง อาจสิเก็บให้พ่อใหญ่อยู่ ว่าเพิ่นสิไปดองนะคะ Vad heter du?
Ingenting.
Ingenting. ไปเปลี่ยนลูกสาวมาคันใหม่ไปละเนี่ย ลองรถ เลยส่วนออกมานอกเมือง รถแล่นอันเพิ่นแล่นเอางัวออกมาปล่อย
Här tror jag de har kommit lite längre. Vill du gå upp och titta?
เราสิชวนไปเบิ่งบ่ Vill du gå in บ่ Nej, vi väntar till uppe.
Ja.
ลองเก็บอ่อนๆไปกินเบิ่ง Jag har någon, har du kanel?
Ja.
Jag har ta, kan, jag kan ta den. Kan ni berätta ta dem allihop? ค่ะ บ่ได้ตั้งใจสิมาเอา แล้วว่าสิไป ขับรถเล่นอีก เมืองหนึ่ง มันไกลโพดก็เลยชวนเพิ่นออกมา เบิ่งกระเทียม เบิ่งหัวของเพิ่นนะคะ หัวกระเทียม หัวเพิ่นยังแข็งๆ อันนี้พาสำรวจกระเทียมนะจ๊ะ ถ้าให้ต้นใหญ่อีกจักหน่อยค่ะจังสิมาเอา จัก2 อาทิตย์ จะไปปลูกไว้อีกกันนะอันที่ปลูกไว้นะเฮาสิย้ายออก หัวเขาแข็งโหดได้แอนสปริง De jättehård.
Mm. Ja.
หัวเก่าเขาแข็งแข็ง แล้วสกลสิเอาเมือปลูกนำกันนะ ปลูกใหม่ก่อน
Oj, jävlar vad varmt det blev här. Jesus. Nu känner man att vinden kyler på ordentligt. Här är det helt vindstilla och då blir det jättevarmt. Det är klart det är därför de här växer också.
อ๋อ กำลังมาพุ้นน่ะ โอ้ กำลังขึ้น พุ้นน่ะ กำลังมา พ่อใหญ่ก็ไอ ทันได้เซาไออยู่ เป็นอันโรคอันนี้ พุ้นน่ะ นี่พามาสำรวจป่ากระเทียมนะคะ เราไม่เอาไปเยอะ กำลังออกเยอะเลยนะคะพี่น้องจ้ะ เรายังไม่เก็บ เรารอไว้ให้เยอะก่อน ให้ต้นโตก่อนนะ เราค่อยจะมาเก็บ วันนี้เรามาเดินป่าแล้วก็มาสำรวจป่ากระเทียม กำลังออก ฟิน พาสำรวจป่ากระเทียมนะจ๊ะ แม่นเบิดเลยนะคะพี่น้อง แม่นเบิดเบิ่ง แต่ถ้าเอาไปกำ สองกำมือเห็นละ บ่เอาไปหลายนะคะ เพราะเพิ่นยังต้นน้อยอยู่ ถ่าเพิ่นอีกจัก 2 อาทิตย์ก่อนจั่งสิมาเอา เพราะว่ายังต้นน้อยอยู่ ถ่าเพิ่น เดี๋ยวฝนก็ตกอาทิตย์หน้า เดี๋ยวเพิ่นก็ได้ฝน เดี๋ยวเพิ่นก็สิ พุ้นน่ะ เขียวๆ แม่นเบิดเลย ทางนี้ก็แม่น แม่นเบิดเลย ถ้ามาลุ้นอีก แม่นเบิดเลยบ่ เขียวๆ น้อยๆ เนี่ย เขียวๆ น้อยๆ แม่นเบิดเลย ก็อีกป่าหนึ่งก็แม่นพุ้นนะ ป่าฟากป่าพุ้นก็แม่นนะคะ เฮ็ดตาเด้อ มด
Liten spindel.
อือหือ นี่หาสตู
Mm. Prata med honom.
<laughs>
Som en iller.
ผู้คนออกมาย่าง ออกมาย่างมาเก็บใบกระเทียม นกตัวนี้น้อยเสียงดีคือหยัง อันเด อันเด Har du sett fågeln? พี่น้องเห็นนกปะ
Knut. Nej, det är en hona det där. Tror jag.
นกตัวผู้นกตัวผู้ เสียงดีดี เพิ่นมาเก็บกระเทียม เพิ่นมาเก็บกระเทียมป่าจ้ะ โอ้ยหมด
Oj, oj, oj.
<laughs> หมดออกแล้วพี่น้องเพิ่นได้ความร้อน ว่ามเพิ่นน่ะ รวมวอกค่ะนะ
Ja.
หมดตื่นละ
Mycket att göra. Bråttom, bråttom. Då kommer de att kissa på kameran. Får du myrätter på linsen. Ja,
เมียบ้านหมดเหี่ยวใส่อันกล่องเธอซะ
det blir grejer. Ja. Mycket förmultnat. Det är många insekter som.
อืม De gör ingenting här เนาะ
Nej, det här kommer att ligga och förmultna sakta nu och samla på sig sånt här.
อือ ฮึ อือฮึ
Så att det blir en plats för
อยู่อ๋อ
insekter. Ja, små insekter.
แม่สาวสกลว่าเขาบ่เฮ็ดอีหยังเนาะแล้วว่าเราเขาปล่อยไว้
Som det ska bli bon.
อืมเราปล่อยไว้ให้สัตว์หน่อยมาอยู่นะคะ
För
สัตว์ตัวนี้น้อยมาอยู่ อืม
alla möjliga
Stora
skit. Ja.
stora stora träd.
Stockholm kan man säga. Stockholm för insekter.
สตอกโฮล์ม <laughs> โอเค วันนี้ไม่มีอะไรมากมาย คลิปกับสำรวจกระเทียมป่านะคะ พาพี่น้องมาสำรวจกระเทียมป่าค่ะวันนี้ สำรวจกระเทียมป่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยเด้อ แมนเบิดนะคะ แมนเบิดกำลังขึ้น ถ้าให้ อีกสัก2 อาทิตย์เราจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง ถ้าเรามีเวลา เพราะว่า อาจจะมาอยู่ดอก บอกพ่อใหญ่ว่าต้องมาเก็บเอาต้นอ่อนๆ มันอย่าเก็บเอาต้นแก่ มันบ่แซ่บดอก ดอกก็กำลังขึ้นเด้ กำลังมีดอกนะแม่นเบิดเลย กำลังน้อยๆ อยู่เฮือนสาวสกลก็กำลังขึ้น ฮอยหมู รอยหมูป่า รอยหมูป่า สวัสดีนะคะ สวัสดีและ ยินดีต้อนรับ วันนี้พามาสำรวจป่ากระเทียม สำรวจป่ากระเทียม แล้วก็เดินออกกำลังกายไปด้วยนะจ๊ะ เก็บไปบ่หลาย นำพ่อใหญ่ ไปกำ กำใหญ่ๆ กำสองกำเห็นละ นี่ เราจะเอาไป แม่นเบิดกำลังขึ้น กำลังขึ้น ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ท้ายนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ปังๆ ทุกคนทุกช่องนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ เมืองไทยก็อากาศร้อนๆ ที่นี่ก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ 20 กว่าองศา Hur mycket grader idag?
18.
อ๋อ
Så var
พ่อใหญ่ว่า 18 องศาตอนที่เราจอดรถลงมาหั่น
Jag tror att i Stockholm är det nog 20.
อ๋อ แต่ว่าอยู่หม่องเฮาอยู่สตอกโฮล์มนะ 20 องศา แต่ตรงนี้ 18 องศานะคะ มีลมแล้วก็อากาศดีมากๆ เลย เทิงๆ น่ะก็แม่นดงกระเทียมทั้งนั้น อันนี้เป็นโบสถ์เก่า เป็นป่าช้าเก่านะคะ ฝั่งทางนั้น ถึงแล้ว นี่เป็นป่าช้าเก่า